วันนี้ผมสตรีมไม่นานนะครับ โคตรเหนื่อยเลยอะแบบ คนมาแบบฝากขายมาอะไรแบบ คือเราไม่ใช่พี่แบบ เราน่าจะไม่เข้าใจอะ บางคนก็ทักมาบอก ผมตอบเขาช้าอะคือแบบรหัสมันเยอะครับ แล้ว ผมก็มีอะไรที่ต้องทำด้วยอะ แล้วมาบอกบางคนบอกผมหยิ่ง อ่านไม่ตอบ คือแบบ มันโคตรท้อเลยแบบ มาว่าผมหยิ่งคุณรู้จักผมดีหรือยังอะก่อนมาว่าผมอะ แล้วก็มีคนนี่ครับ ตามนี่ครับผม ดูครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าทุกรหัสที่ผมเอามา มีแต่คนทักมาหาผม ผมไม่เคยทักไปขอรหัสใคร แล้วผมก็ถามว่าขายจริงๆใช่ไหมแบบ ขายก็คือขายนะครับ บางคนผมก็ให้ยืนยันนะ ให้พิมพ์ว่ายืนยันก่อนจะขาย บางครั้งผมแค่เหนื่อยแค่นั้นเอง ใครที่ฝากขายใจเย็นๆนะครับ ต้องเข้าใจว่าผมทำงานนะครับ ตอนดึกผมทำงาน แล้วผมก็นอนกลางวัน เข้าใจไหมครับ ผมพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยซ้ำอะ ผมพูดทุก live stream ผมพูดตลอด ในสิ่งที่ผม ไม่ได้อยากให้ทุกคนมารู้สึกแย่ด้วยเลย แต่แบบมันเหมือนไม่มีใครพูดด้วยแล้วอะ คือแบบยังไงไม่รู้อะ คือบางคนอะทักมาไม่ไว้ใจผมแบบไม่รู้จะทักมาทำไม แล้วมันเสียเวลาผมไหม คือถ้าคุณไม่ไว้ใจผม คุณก็ไม่ต้องทักมา แล้วคุณจะทักมาทำไมอะ รู้ว่าเคยโดนโกงครับ ผมก็เคยโดน แล้วผมโดนเนี่ย ผมลงมาแล้ว3คลิป แล้วผมจะโกงทางเองทำไมอะ โดนมาตั้ง3ครั้งแล้ว คลิปก็มีให้ดู โดนไป100คลิปที่2 300คลิปที่3 450ครับ ต่อไปผมอาจจะโดนเป็นพันเลยก็ได้มั้งในคลิปต่อไปเนี่ย แบบ คุยกับบางคนแบบ ผมไม่ได้ว่านะ แต่เหมือน คุณคุยไม่เข้าใจอะบางคนอะ ใครที่เข้ามาดูฟังผมนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วฟังผมนะครับ ว่าใครที่มาฝากนี่ใจเย็นๆนะครับ ขอร้องละครับ ใจเย็นๆคนที่มาฝากขาย ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีผมในวันนี้ นะครับ ผมหวังว่าสักวันเรื่องพวกนี้มันจะผ่านไปให้เร็วที่สุด ผมพยายามแล้วครับ ผมพยายามทำดีที่สุดแล้ว คือไม่โกงเลย เอาจริงๆ ใครที่เคยซื้อขายรหัสกับผมอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น คือสักวันอ่ะ คิดว่าอยากจะทำคลิปแบบ ออกมาให้ดูอ่ะ ว่าแบบผมไม่ได้โกงนะเว้ย คือแบบ บางคนอาจจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ มันก็แล้วแต่ความเชื่อของคนละกัน แต่คนที่มาฝากผมขาย คนที่มาซื้อคงจะรู้ดีนะครับ คือใครที่รหัสโดนดึงอ่ะ ผมช่วยได้ผมก็ช่วยนะครับ แต่บางคนช่วยไม่ได้ผมก็เสียใจกับเขาจริงๆนะ ผมรู้สึกเศร้าไปกับเขาเลย คือเราเป็นคนกลางอ่ะ แล้วน้องเขาโดนโกงอ่ะ แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โคตรรู้สึกแย่เลยเว้ย เหมือนเราได้แต่ดูอ่ะ แต่ช่วยไม่ได้ แล้วมันเป็นแบบนี้มาได้ประมาณ 2-3 คนแล้ว แล้วช่องผมเสียหายไง คือคนจะมาซื้อนี่ก็ไม่กล้า คือเป็นผมผมก็ไม่กล้านะ แบบ เฮ้ย มาซื้อช่องนี้แล้วแบบรหัสโดนดึงคืนอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็พยายามหาวิธีป้องกันให้ดี ทั้งเบอร์เชื่อม ทั้งอีเมล แล้วก็เป็นไปได้ใส่รหัส ตัวสร้างรหัสน่ะ รหัส PIN มั้ง ถ้าจำไม่ผิด มันจะเหมือนรหัสโทรศัพท์อะ ที่เราต้องใส่อะ ตอนเปิดเครื่องอะ ประมาณนั้นอะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู โอ้โห ถ้าไม่มีพวกคุณนี่ไม่มีผมจริงๆนะ เอาจริงๆเลย แต่กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ก็โคตรเหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวสักวันผมจะมาทำคลิปเล่าให้ฟัง แต่ขอพูดคร่าวๆก่อนว่า ผมพูดอยู่คนเดียวประมาณนานนะ ทำคลิป เป็นเดือน พูดอยู่คนเดียว แบบ stream เพื่อนจะถามว่าพูดกับใครวะใน stream พูดกับใครวะ ก็ยังงงตัวเองแบบพูดกับใครวะ <laughs> พูดงงอ่ะ ใครที่จะทำ YouTube นะครับ สู้ๆนะครับ ใครที่คิดจะทำเลย อดทนนะครับ เพราะว่า YouTube ทุกวันนี้ทำยากมาก เอาจริงๆ การที่จะให้ใครสักคนมาเห็นช่องคุณนี่แบบมันยากมาก ผมรู้สึกว่าผมเดินทางมาใน YouTube เนี่ย 1,000 ซับนี่อาจจะได้แค่ 1% ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาขอบคุณมากๆครับผม คือผมมีความคิดเลยนะว่าจะเลิกขายรหัสดีไหมคือมันแบบอะไรมันเยอะแยะมากอะตั้งแต่มาขายแบบ เราไปทำคลิปแบบปกติปกติดีไหม คือคนโกงนี่ผมก็ เอาจริงผมพยายามหาเวลาว่างทำคือ เพราะตังค์มันหายากไม่ใช่อะไรหรอก ผมอะเป็นคนที่หาตังค์นะครับตอนเนี้ยคือทำงานหาตังค์เอง คือตอนนี้ไม่ได้ขอพ่อขอแม่อะไรก็เลยเข้าใจว่ามันรู้สึกยังไงอะ คือกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์อะ แล้วคนที่โกงนี่ก็เอาไปง่ายๆแบบหน้าด้านๆเลยอะ ความผิดชอบชั่วดีเขาไม่มีแล้วอะ คือถ้าเป็นคนด้วยกันอะเรายังพอสื่อสารเข้าใจกันได้ไง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาขอบคุณจริงๆใครที่ท้อก็ สู้ๆนะครับ ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกที่รู้สึกแย่ตอนเนี้ยทุกคนก็ต่างมีเรื่องราวอะไรในชีวิตของตัวเองนะครับ ที่มันอาจจะเศร้าอ่ะบางคนก็อาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังบางคนก็ชอบเก็บอย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยก็สู้ๆนะครับทุกคนเลยครับ ตอนนี้ช่องผมก็ถือว่ามาได้ไกลเลยนะ เอาจริงๆอีกประมาณ 140,000 150,000อีกประมาณ 150,000 นาทีนะครับผมจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว นะครับ เป็นไปได้ก็ช่วยดูคลิปผมนะครับเปิดทิ้งไว้ก็ได้ <laughs> เปิดทิ้งไว้วันละ10 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมีคอมก็เปิดไว้หลายๆอันอะ คอมมันจะเปิดหลายหน้าได้ใช่ไหม เปิดสัก5 หน้า YouTube อะแล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วเราก็ไปเล่นเกมไปดูไว้อันอย่างอื่นเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ จำผมได้ไหมขอโทษจริงๆครับที่จำไม่ได้ คือคนทักมาเยอะมากเอาจริงๆ เดี๋ยวพี่กำลังตามหาคนคนหนึ่ง เขาชื่อว่าลิเวอร์พูลหรือเปล่าน้องคนไหนที่ชื่อลิเวอร์พูลในนี้มีไหมครับพี่จะเพิ่มเป็นแอดมินช่องเพราะว่าเขาสนับสนุนพี่มาตั้ง250เนี่ย เยอะนะถือว่าเยอะ บางคนก็น่าจะซื้อรหัสมาแล้วเอามาขายแล้วก็โดนแฮ็กคืน คือการ จะเกรียนไม่เกรียนมันอยู่ที่คนมากกว่า คือถ้าคนมันจะไม่เกรียนจริงๆอ่ะต่อให้คุณไม่เปลี่ยนรหัสไม่เปลี่ยนอะไรเลยอ่ะเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งครับ เอาจริงๆเลย ถ้าคนมันจะเกรียนมันจะหาทุกวิถีทางอ่ะ คือบางคนอ่ะขายมาแล้วนะ แต่ยังมีการพยายามแฮ็กเข้าคือแฮ็กเข้ามันดูไม่ยากครับถ้าเราเปลี่ยนอะไรเสร็จหมดแล้วมันจะมีข้อความส่งมาหาเราครับข้อความจาก Facebook มันจะขึ้นเลย คือผมเสียใจกับน้องที่เขาโดนโกงมากๆเลยนะล่าสุดเนี่ยคือเขาเพิ่งซื้อไปได้ยังไม่ถึงวัน2วันเลย คือแบบ ผมมาเปลี่ยนเบอร์อะไรแล้วให้เขาอะหรือเขาเปลี่ยนวะผมก็ลืมละแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนอีเมลไง แล้วคนนั้นน่ะคนที่มาขายแต่เขามาโกงเอารหัสที่3แล้วพอผมจะไปคุยเขาก็บล็อก เฟซผมไปเลย แบบ พี่จำผมได้ไหม ผมโกงไม่โกงดูเอานะครับช่องโกงกับช่องไม่โกงมันแตกต่างกันยังไง ดูเอานะครับสังเกตดูดีๆหนึ่งแหละผมไม่ปิดคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์ว่าผมโกงอะไรอ่ะคุณโทรมาคุยกับผมก่อนว่าคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า นะครับ คือผมไม่ใช่คนชอบหนีคือเคลียร์ไปเลยให้มันเข้าใจให้มันกระจ่าง แล้วก็ ทุกครั้งที่ผมทำคลิปขายผมจะเอาข้อความของคนที่ฝากขายลงต้นคลิปไปสังเกตดู30คลิปมีทุกคลิปครับ คลิปไหนไม่มีอ่ะคือคุณด่าผมได้เลย แสดงว่าผมลืม <laughs> ไปเปิดดูครับทุกคลิปที่ขายรหัสจะมีข้อความของคนฝากขาย ไปลองดูครับผมถ้าไม่เชื่อผม ประมาณนั้นครับ ขอบคุณมากครับที่มารับฟัง คนดราม่าคนนึง <laughs> กะว่าจะ stream ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเวลาไม่เยอะไง คือเราก็มีแฟนที่แบบต้องอุ้ยบอกได้ป่ะเนี่ย <laughs> เราจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ละคนอะ ส่วนคลิป Q&A นะครับใครยังไม่ทันได้ร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมได้นะครับผมชอบ intro ไม่ใช่ผมชอบ music ประกอบเพลงนี้มากชอบ music ประกอบเพลงนี้มาก นี่นะครับใครยังไม่เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมได้นะ เพลงจีหอยอ่ะเคยฟังไหม
โอกาสให้กับทุกคนที่ติดตามผมหรือมาใหม่ก็ได้ถามคำถามผมนะครับหรือว่า Q&A นั่นเอง ใครมีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องอะไรสามารถเม้นด้านล่างคลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปตอบคำถามนะครับเพราะว่าตามสัญญาไง 1,500 ซับก็จะมา
ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบคำถามอีกประมาณ วันพรุ่งนี้หรือเปล่า พอผมชอบเปิด <laughs> Q&A ก็ ไม่พรุ่งนี้ก็วันต่อไปอีก ประมาณ 1-2 วันไม่เกินนี้น่าจะได้ทำลงตัดต่อแล้วก็เอาลง นะครับ จะพยายามตอบทุกคำถามเลย พี่ลง stream ตอนไหนครับแล้วจะตอนไหน เดี๋ยวจะปิด อีกไม่นานนี้ครับอีก10 นาทีปิด stream นะครับ เอ้ยถึงเหรอวะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อีก5 นาทีมั้งอีก5 นาทีครับ โอ้ไอที่น้องพิมพ์มาร้อยกว่าอันน่ะพี่ไม่ไหวจริงๆครับผม ตัดต่อกันละนาวอ่ะ คือมันไม่สามารถทำได้อย่างนั้นจริงๆคลิปน่าจะยาวเป็นชั่วโมงอ่ะถ้าต่อหมดอ่ะ จริงครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมอยากพูดคือคนมาฝากขายแล้วแอบไปขายเองหรือว่าเอาไปขายเอง คือถ้าคุณจะมาแบบ มาฝากผมเนี่ย แล้วคุณเอาไปขายเองแล้วคุณจะมาฝากทำไม แล้วคนที่เสียเวลาคือใคร ผมครับ ทั้งที่ผมเอาเวลานะไปทำคลิปให้คนที่เขาอยากฝากขายผมจริงๆ จริงไหม ไม่นึกถึงเวลาแบบคนอื่นเลยที่ต้องเสียไป ผมเข้าไปอัดคลิปเนี่ยก็ประมาณ5 นาทีได้บางคนเป็น10 นาทีนะ ID 1,900จะโดนเกรียนเปล่าครับ ผมรับรองได้ประมาณ 90% คือผมจะเปลี่ยนทั้งอีเมลทั้งอะไรเพราะว่าคนที่มาขายเป็น เขาบอกมานะว่าเขาอายุ23คนที่ฝากขายคือหลานเขา หลานเขาอายุ17ถ้าจะซื้อจริงๆเดี๋ยวผมจะช่วยเปลี่ยนรหัสอะไรให้เลยนะครับ คือจะพยายามไม่ให้ผิดพลาดได้มากที่สุด ID หมดยังไม่หมดเลยครับในช่องก็ยังมีอยู่ ID 300ก็มีไม่มีใครสนเหรอ ในเพจก็มีรหัสนะครับ เผื่อบางคนมาดูแต่ในช่องไงไม่ใช่นะครับในเพจก็มีนะ จะมีลิงก์เพจอยู่ในใต้คลิปขายรหัส ไปกดดูได้ครับในเพจก็มีแต่จะเป็นเพื่อนของผมเป็นคนขายในเพจ ส่วนผมจะมาดูแลในส่วนของช่องซะส่วนมากนะครับ ไอ้รหัส 1,900 เนี่ยคุ้มนะลดได้นะไม่ใช่สุ่มเองอ่ะเผลอๆหมดเป็นพันกว่าบาท ถ้าไปลองสุ่มดูไปดูคลิปคนที่เขาสุ่มก็ได้ครับ หมดประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เพชรได้อย่างต่ำก็ 4,000 อ่ะคิดว่า ถ้าคนที่ยังไม่มีลูกแก้วอะไรเลยอ่ะไอเม็ดสีเหลืองๆอ่ะ สุ่มตั้งแต่แบบแรกๆอ่ะ หมดเยอะนะแค่กระบอกนั้นอ่ะก็คุ้มแล้วแล้วชุดนี่แบบ ชุดซีซั่นเก่าเยอะมาก เยอะมากไหมอ่ะ เดี๋ยวนะซีซั่น1ไม่มีแต่มีชุดแรปเปอร์ของซีซั่นเก่าแล้วก็ชุดไอเหมือนหุ่นยนต์อ่ะ เข้าไปดูได้นะครับ รหัส 1,900 คุ้มจริงๆ ตัวละครก็ครบเครื่องแล้วอะเอาง่ายๆคือครบเครื่องแล้ว ชุดก็จิสีเขียวก็มี สวยมากชุดนี้ โดยส่วนตัวก็อยากได้เหมือนกัน 300 มีครับในช่องครับ เลื่อนดูได้เลยครับ ยังขายไม่ออกเลย ดีครับ พี่ก็อยากได้อยู่ M79 ก็ดูสวยดีนะ skin เนี้ย แถมเอามาถือได้ด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับผม ใครที่มาฝากขายใจเย็นๆนะครับ ใครที่จะมาซื้อก็ใจเย็นๆนะครับ บางคนมาซื้อนี่แบบกลัวผมโกงมากแบบ ซื้อปุ๊บอยากได้รหัสเลยอะ คือผมก็ต้องแบบยังไงอะเข้าเช็คอะไรให้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาลงมาให้ คือผมอะไม่โกงอยู่แล้ว อยากได้เครดิตผมก็มี แต่คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ คนโกงอ่ะเขาจะมาไลฟ์สดแบบนี้ไหม ถ้าไลฟ์สด คนจะมาเม้นว่าเขาโกงแน่นอน ก็ระวังนะครับ ช่องโกงผมเหลือคลิปที่ทำ ที่ออกมาเตือนแล้วกัน อีกประมาณช่องหนึ่งเท่าที่เห็น ประมาณนั้นนะ ไม่ก็ อาจจะทำแยกด้วย เพราะว่ามันมีเว็บที่มีช่องใน YouTube ด้วยไง อาจจะต้องทำแยก พี่ขายออกแล้วกี่คลิปครับ 30 กว่าคลิป แล้วก็รวมรหัสที่ไม่ได้เอามาทำคลิปด้วย คือมีคนมาถามแล้วก็ขายเขาประมาณ 40 รหัสแล้วครับ ตั้งแต่ขายมา ขายออก 40 รหัสแล้วครับ มีการโกงรหัส คือการดึงคืนประมาณ3รหัสได้ ประมาณนั้นครับ คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ 15% ในส่วน100 น่าจะใช่นะ เยอะไปไหมอ่ะ ผมก็เสียใจจริงๆนะครับ ใครที่มาซื้อช่องผมแล้วโดนโกง ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครยังไม่ร่วมกิจกรรมถามคำถามนะครับ ไปร่วมได้นะครับ ถามดีๆนะครับ บางคนมาถามว่าพี่ใหญ่ไหมอย่างนี้ก็ พอตัวนะครับ <laughs> ต้องไปแล้วครับผม หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้คืนนี้ถ้าว่างจริงๆ เดี๋ยว stream เล่น Free Fire ดีกว่า ใครอยากดูก็เข้ามารับชมได้นะครับ ไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม เข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีพวกคุณคงไม่มีผมนะครับ ก็ไม่มีคนดูไง <laughs> ใครที่กำลังท้อเหนื่อยสู้ๆนะครับ ไม่ใช่แค่ผมที่ต้องสู้ พวกคุณก็ต้องสู้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีนะครับทุกคนครับ ฝันดีนะครับ แล้วก็ห่างไกลจากโควิดด้วยครับผม <laughs> ขอบคุณครับทุกคน ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ฝันดีครับ ฝันดี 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 มันปิด stream ยังไงวะ อ้าว ปิด stream ไม่เป็น <laughs> บ๊ายบายครับผม โชคดี